ฉันขอโทษนะเอ็ดดี้ ขอโทษที่ฉันไปช่วยนายไม่ทันนะเพื่อนรัก
ซึ้งโคตรเลยวะ
ขอบใจวะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 นาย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 เป็นใคร
อ้าว เฮ้ย เป็นอะไรวะ มีอะไรเหรอ
นายเป็นใครอะฮะ
แล้วนี่ แล้วเราเรามาทำอะไรที่นี่กันเนี่ยแล้วเสื้อผ้าฉันน่ะฮะฮะ
เปรตเปรตวัดสุทัศน์เปรตเปรตวัดสุทัศน์
เฮ้ยวสัน วสันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววสันอะไรอะไร
นี่นี่ดูดูดู
เฮ้ยจมูกคุ้นๆว่ะฮะฮะ ฮะฮะ
อย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกกลัวแล้วกลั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 ว
ฉันนี่ว่ะ วสันวสันเดี๋ยววสัน วสันเดี๋ยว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 เฮ้ย
กลัว เฮ้ยขนแขน stand up เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวปลอมแน่ๆเลย
แต่ว่านั่นมันนายชัดๆเลยนะ
แต่ โอ้ยไม่ไม่ไม่จมูกฉันน่ะไม่โตขนาดนั้นหรอกเนอะ
อย่า เหรอจมูกไม่โตเหรอ
เออเดี๋ยวดูนะดูพิสูจน์
ใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้นั่นของฉันชัวร์เลย
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ก็แน่สิโค้กพี่บิ๊กอะ
เฮ้ยแต่ว่าหนาวอย่างนี้ยังบิ๊กอีกเหรอไหนขอพิสูจน์หน่อยสิย้าย
เออเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ย
เอาเอาละเอาละใจเย็นๆตั้งสติตั้งสติตั้ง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 สติก่อนนะ
เออเออ
ฉัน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 ว่ามันจะต้องมีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้นะต้องคิดย้อนกลับไปนายนายนายตอนนั้นนาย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 อยู่บนเรือ
โอ้